เอายังเอายัง
เดี๋ยวต้องมีจุดเนี่ยบ่ลูกชิ้น
เอาเส้นอะไรจ๊ะ กินอะไรเกต เล็ก ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ ตื่นเช้าขึ้นมาทุกๆวันเราก็ต้มน้ำซุปเหมือนเดิม เบลจัดของหน้าร้านไว้ครบทุกอย่างแล้ววันนี้ไม่ได้ไปตลาดทุกคนค่ะ ก็เลยพาทุกคนมาเข้าสวนซะหน่อย มาดูการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวในสวนหลังบ้านเบลบ้างนะคะวันนี้ ข้าวโพดของเบลเติบโตขึ้นมาเยอะมากๆทุกคนค่ะแทบแบบเกิดทุกต้นเลยทุกทุกหลุมที่เบลหยอดไว้อะก็คือเกิดหมดเลย แล้วก็บางหลุมที่แบบมันไม่เกิดเบลก็เอากระหล่ำมาปลูกเนาะ กระหล่ำก็ไม่ตายนะทุกคนเนาะหน้าบ้านก็อ่าถือว่าเจริญเติบโตได้งอกงามเนาะเมื่อวันสองสามวันที่แล้วเบลอะปิดร้านใช่ไหมคะปิดร้านประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละเบลก็เลยไปเอาต้นสลัดที่เราเพาะต้นกล้าไว้อะทุกคนมาใส่แปลงผักตรงกลาง แล้วก็จะมี mini cos แล้วก็จะมีต้นสลัดที่ซื้อมาจากตลาดด้วยนะคะ ที่เขาเอามาขายเบลซื้อมาห้าสิบบาทนะคะ ไม่รู้ว่าได้กี่ต้น แต่ว่ามันจะเป็นแบบลายจุดๆแดงๆนิดนึงอะทุกคนไม่รู้ว่าสลัดพันธุ์อะไร แต่ก็น่าจะสีสวยดีเวลาที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเนาะพืชผักสวนครัวปีนี้ก็ปลูกเฉพาะอ่าคะน้าเห็ดหอม แล้วก็จะมีสลัดเยอะมากทุกคนผักบุ้งกะหล่ำแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ที่เบลปลูกแล้วผักชีลาวผักชีไทยอ่าผักชีใบเลื่อย ทุกคนต้นหอมอะไรเงี้ยเบลก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างที่เราปลูกเราก็ได้ใช้หน้าร้านด้วยนะคะต้นหอมผักชีขึ้นช่ายอะไรเงี้ยเบลปลูกไว้ คะน้าเราก็จะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกวางตุ้งฮ่องเต้ใส่ได้หมดนะคะกะหลุงกะหล่ำก็รอ นานอยู่นะทุกคนกะหล่ำอ่ะเพิ่งจะแตกใบออกมาเพิ่งจะเริ่มห่อเพราะว่าอากาศมันหนาวหนาวร้อนๆฝนตกอะไรเงี้ยมันอากาศมันไม่คงที่สักเท่าไหร่ผักสวนครัวของเราก็เลยโตช้านิดนึง กับข้าวของเราวันนี้ก็จะเป็นปลาทูทอดแล้วก็จะมีอ่าไข่ไข่ข้นนะทุกคนค่ะกินแบบง่ายๆกับข้าวสวยร้อนๆเนาะอร่อยดีวันนี้มีลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะช่วงประมาณสิบโมงน้ำซุปของเราก็พอดีเนาะลูกค้าก็เริ่มโทรมาเบลมี Facebook อะไรอย่างงี้เนาะก็จะมีคนในหมู่บ้านที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็มีนะคะขายทั้งยำแล้วก็เมื่อเช้าก็ก๋วยเตี๋ยวก็ขายไปแล้วหน้าร้านแบบโอ้ยลุงตุงดังมากตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านยังไม่ได้เอาโต๊ะไปตั้งเลยทุกคนก็ทำยำทำก๋วยเตี๋ยวขายไปเป็นที่เรียบร้อยพอลูกค้าออกใช่ไหม เบลก็เลยไปอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคนมาตั้งโต๊ะตั้งอะไรหน้าบ้านเนาะ สักพักหนึ่งลูกค้าก็เข้ามา ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่วัน บางวันก็คนเยอะ บางวันก็มาพร้อมกัน บางวันก็มาแบบเป็นคนทีละรอบอะไรเงี้ย แต่มันก็ดีเพราะว่าโต๊ะเรามีสองโต๊ะ แล้วคนในหมู่บ้านมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคน บางบางวันเขาก็ไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวทุกๆวัน บางวันก็อยากกินอย่างอื่นบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เบลอะเห็นพี่ๆ เอฟ ซี แนะนำเรื่องข้าวสวยอะไรอย่างนี้เนาะ เบลเบลอยากจะบอกทุกคนว่าแถวเนี้ยเขากินข้าวเหนียวกันนะทุกคน เขากินข้าวเหนียวข้าวสวยเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่แล้วแล้วก็แถวเนี้ยเขาทำไร่ทำนาทำสวน ส่วนมากก็จะมีทุ่งนา น้อยนักที่จะซื้อข้าวสวยกิน อันนี้คือจริงๆนะแถวหมู่บ้านเบล จากที่เบลสังเกตไม่ค่อยมีใครกินข้าวสวยสักเท่าไหร่ โอเค ถ้าเป็นแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยได้พร้อมกับข้าวอันนี้เขาซื้อกัน แต่ถ้าเป็นขาจรที่แบบ ทางผ่านไปทำงานอย่างเงี้ยอ่ะเกาเหลาข้าวเปล่าเนี่ยเนี่ยถ้าวันไหนที่เบลหุงข้าวไว้ก็มีก็ได้ขายไม่มีก็ไม่ได้ขายส่วนมากจะไม่ค่อยทุกคนถ้าเกาเหลาก็กินกับข้าวเหนียวเนี้ยแถวบ้านเบลเขาก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงซะเยอะนะคะ ทุกคนค่ะใส่ถุงเยอะมาก ใส่ถุงกลับบ้านใส่ถุงกลับบ้าน ไม่ค่อยมีคนมานั่งโต๊ะสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะตอนเที่ยงก็น่าจะมี เพราะเสาร์อาทิตย์ยังไงคนก็ออกมาซื้อของกินอยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้มันซื้อง่ายอ่าขายคล่องนะทุกคน ถ้าเราขยันหน่อยยังไงเราก็อ่ายั่งยืนอยู่แล้วนะคะ อาชีพแบบนี้บางคนเน่ยเลี้ยงลูกส่งลูกจบปริญญาก็มี กินอะไรเกต เล็ก กินนี่กลับบ้าน กลับบ้าน
อัน อัน แซ่บแซ่บแซ่บ
ผู้ใดว่า
นั่น
อีหลีติลูก
โอ้แซ่บหลาย
วันนี้จะให้เยอะๆเลย กินทั้งหมดนะ
เอาเอาเอาเส้นอันเส้นเหลืองนี่
เป็นเรื่องเรื่อง
เออเส้นเหลืองให้น้องหนูอีแม่เอาเส้นเล็กแม่น
ให้น้อง เป็นเล็กโอเค
เส้นเล็กใช่ไหมคะเอาเส้นเล็ก
อ๋อหนูจะเอาเส้นเล็ก โอ้ ได้ให้หลายๆเลยบาดนี้
โอ้ย
กินเบิดปะเนาะ
กินเบิร์ดคือเก่า
กินเบิดคือเก่า
นี่ไงลูกสาวจะทำให้หนูเรานั่งตรงนี้มันแน่นดีเราไม่ต้องไปนั่งหรอกเก้าอี้สิ นี่ไงแม่กำลังทำให้หนู โอเคป่ะลูก อีกหน่อยเจ้าก็จะขายดีปีใหม่สงกรานต์ลูก
ครับ
แม่ค้ารอรับกับยาดมยาหม่องไว้เลย
ไปขับบยานเด้อ
เอาหมดสีชมพู ผู้ใดมาเก็บไห้คือดีแบบนี้นั่น
อันพ่ออยู่แม่แม่จ้างเพิ่นเฮ็ดให้
ดีได้ล่ะลูกก็ดีก็ดี
หนูเอาอันบ้านอยู่ทางหลังอันบ่มีคนอยู่น่ะหนูก็เลยม้างออก ม้างออกข้างหลังปลูกข้าวโพดแล้วก็เอาทั้งเอาหลังคาเก่ามาใส่
โอเคเลย
เอาไว้กับหกงูอยู่
อะไรนะ อะไรนะ ดูซินี่ค่ะ ดูซิดูซิมันเช็ดออกไหมหน่อย น้องหนูมันมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
จ้ะ
เอาแม่มันบอก
แม่มันบอก
แม่มันบอกว่าป้าเบลนะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วลูก ป้าเบลโบสอยู่เคยกินฝีมือป้าเบลนะสันพอเจ้าเลยพ่อมากคอยบ่รู้ว่าเจ้าซื้อเจ้าขายเด้
หนูก็ขายได้บ่โดนดอกแม่
โอ้พ่อเย็นอยู่ได้หรอ เราเข้าเข้าไปที่บ้านจะมองหลังก่อน
กันหนูผัดมากอันจังซี่
โอ้ยดูสิล่ะ
หนูผัดมากอันก๋วยเตี๋ยวหนูมักกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยสวนผักข้างหลังบ้านโอเคเลยลูก
เอาเอาไปปลูกแม่แม่หน่อย
บอบอไก่ข้าเจ้าหลายลูกข้าแม่บ่ไป
เอ๊ะ จังมากินผักสลัดน้ำหนู
เมียน
หนูอันปลูกไว้หลายอยู่
ปลูกไว้หลายๆลูกหลานเขาก็บ่ได้ซื้อ
ว่าอันเจ้าของขายก๋วยเตี๋ยวกันเล่นปลูกไว้
จ้าเนี่ย เขาโอเคโอเคมากเลย โอ้ยห้องขายกับพ่อดีลูกหลานยะข้าน อยู่สิละอยู่บ้านเจ้าของลูกก็อยู่
อืม อันนี้
อยู่ไปได้อยู่กับลูกกับหยังดีแล้ว
เนี่ย อันนี้ของ น้องหนูไม่มีพริกไทย
จ้าโอเค
น้องหนูไม่กิน
น้องหนู เดี๋ยวระวังหกนะลูกเดี๋ยวแม่จ๋าทำให้ แม่จ๋าทำให้ระวังหกระวังถ้วยนี้เบล แตกแล้วจะได้ซื้อให้มีใหม่นะ เดี๋ยวแม่จ๋าปรุงให้แม่จ๋าปรุงให้
ถ้าผู้สาวสวยมันจะทางไหนวะ ฮะ
รู้หาอยู่ว่า ตั้งแต่สิบไหวก็บอกว่าแม่
โอ้
บอกว่าสาวสวยก็แม่ค่ะ
ยคือสวยขึ้นสวยวัดสวยขึ้น
ของพี่อันเส้นเล็กได้อน้อง
อ้าวสวยหาผัวใหม่เนาะ
เป็นเล็กจินนี่ ฮะ
สวยเตรียมหาผัว
ที่นี่นะน้อง
เป็นตะไปน้ำเนี่ยไปไปน้ำเนี่ย
ใหม่เนาะ
บอกไปเอาผัวเล่าตั้งแต่ฮัก
เอาเอา
จินนี่
เอามีขาว
มีขาว
พี่บอล
กินนี่
ไปเอาผัวเล่านะเกี้ยตั้งแต่
จินนี่
บิวบิว
เป็นตาฮักผัวเล่า
บิวเอาผัวเล่า
ฮะหัวละ
บิวเอาผัวเล่า
ว้ายจะ
ผัวต่างประเทศเนาะ
ไม่เอาได้ไหมต่างประเทศนี่
เอาต่างประเทศเนาะ
ไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
เบียร์
เอาพ่อท่านได้ร้องแน่นอนก็อยากร้องแน่อีหยังแน่ไปฟัง
เออ อยากอยู่นี่แม่ได้บ่
บ่ดีดอก
เกาเขาไม่อยู่น้ำจ้ะ
บ่ดีดอก
บ่ดีดอกเพิ่นนะเพิ่นน่ะ บ่ดีแต่เพิ่นแล้วเพิ่นมีหมู่อยู่กับหม่อง
อ่าบ่ดีแต่เพิ่นนี่ล่ะ ไปไสบ่ได้เด้
มันนิ่งแล้วเนาะ
อืมอีหลี
อ่านั่นล่ะ
มื้อนึงหยอกกันเนาะใหญ่เจ้า ข่อยไปซื้อของอู้อิจฉาว่าซั่นใหญ่ฝนกับไอ้กาง
อุ้ยตาค่ะ อีตาค่ะบัว
โอ้ยยามมันก็ยิงเขียวใส่กันคือเก่า
ยิงอยู่บ่ โอ้ยบ่มีผู้ใดปากจากคน
เอ้าคนเนาะลิ้นกับฟันเนาะ
ถามถามแม่นี่ลูกบ่มีหอดไปลากกินหอดเขาบ่เลี้ยวเบิ่งหอดหน้ากัน
แม่นบ่
ยากลูกค้าหลาย
อยากค่ะก็จิค่ะ
เออยากหลาย คุณแม่ น้องหนูแม่
นะ
พี่ฝนธรรมดา
ทำไมเราไม่ออก
เออพิเศษหมู
พี่เศษหมู
ยังไปแล้วแม่
เดี๋ยวไปทำอะไรไปไม่ได้
ถ้าค่ะเปิดร้านแล้วก็เฮ็ดของส่งหรอ
เอาพี่ก็เก๋
เฮ็ดคือเก่า มือมือทรงกับทรงคือเก่า
เอาเจอสองหน่วยนะคะพี่ชม อืมส่งบัดนี้ว่าจะส่งดูมือบ้างเดี๋ยว
ทรง ไม่ไม่ค่ะ มาเฮ็ดเอาเอานี่น้ำอันนั้นน้ำ
อืม
เอามากินแนวล่ะ
เออล่ะ
อย่ากอบกู้โลกพุ่นล่ะ
นี่ก็หัวหมุนด้วยกันมันล่ะ
ยิงแล้ว
เหมือนว่า
ได้อยู่ได้เศร้า
โอ้
ยิงกระดูกเลย
ยิงกระดูกเลย
จนเขาจะว่าเอาไปไว้ไซแบบว่าก็พูดแล้วน้ำสิ้นเดือนพวกเขาโทรหา
เอาเอาไปไว้ใส่ นี่ เออเอาไว้ในใจนี่ล่ะอยู่ในใจเสมอ
ทุกสิ้นเดือนเลย
เอาเข้าไป
แล้วสิ้นเดือนปั๊บ เขาก็โทรโหลดเนาะว่าเขาบ่จ่าย
ลูกเอาว่างไหม ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินแค่เตี๋ยว
เดี๋ยวไปกินแม่ก๋วยเตี๋ยวไก่
ยังพี่ฝนบ่ทันได้ออกไปไสเด้อมื้ออื่นหนูสิมื้ออื่นหนูบ่เปิดเด้อหนูสิไปงานกีฬาสีลูก
บ่
พี่ราศีแหละพี่
อ๋อ
เรียนโรงเรียนสงวน
กดโอนมาเลยแล้วค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนสงวนเขาอั่นจัด
นี่หลอน
อ๋อกีฬาสีโรงเรียนบ่
จ้า ของเส้นหมี่เอาพิเศษหมูเหมือนกันไหม
พิเศษหมูเมื่อกี้
บอบอ
ยายกินหน่อย
โอเค
เดี๋ยวผมมีเงินจ่ายเลย
ของพี่ <laughs> พิเศษหมูทุกรอบ
ผมมีเงินจ่ายเดี๋ยวเซ็นเลย
โอ้ยอย่าบอกสิมันเสียระบบ
กะว่าเฮ็ดแล้วก็สิบอกว่าเซ็นเด้อ
เราเลี้ยงเส้นนี่เสียขวัญเลย
อย่ามาถ่าท้ายระบบแม่ค่ะเด้ออันนี้ของแท้เด้ออีหลี
โอ้บอกคือพี่เกดตัวนี้
กินแล้วแล้วเด้อ
อืม
จริงเลยว่าเนี่ย
บ่บ่มีว่าปากกึกทางนี้
อืม
เส้นได้ปันแจกพี่นะ
มีตั้งแต่เว้าแวะ
โอ้ยหนาวนี่หนาวร้อนขนาดนี้
ๆอืม อันนั้นตัวพี่ฝนเอียงกับเขาเอิ้น
บ่พี่เอ็นกินยาหมอไหมมันหลอก
ฮาดะนาโบะแม่พี่ฝน
อ่าฮะมันหลอก
อืม
อีหยังกับบ่อยู่
บ่อยู่
แป้งกระทาบ่ได้
ต้อง ต้องบำรุงเอานั่น
เออบ่บ่บำรุงบ่ได้อันสิวขึ้นเลย
อ๋อบำ
หมอก็บอกอยู่ได้ว่าอั่นมันมันมียาบำรุงมาอยู่
อืม
ถ้าได้สามสี่มื้อละสิวขึ้นแหมสิวบ่เคยขึ้น
อืม
แต่มันเป็นน้ำยานะยาหมอ
มันสิเลยบ่
อันนี้
พี่เบิ่ง
โอเคมี
จ้ะ ไม่ค่ะเป็นหยังมาเบิ่งให้
เอ้ามันอยู่หันละ
อ๋อนี่เล็ก
ต้องให้แก้วตัวนี้
อยู่ผู้เดียวกันลงลงเรื่มเรื่มเด้
ต้องหาคนมาซอยนะแบบ
เนาะต้องหาคนมาเว้าอยู่ข้างๆหูด้วยเนาะ
เห็นปะ
เห็นบ่
เนาะ
ต้องหาคนมาเว้าอยู่ข้างๆหูด้วยเนาะจังสิได้หูดี
แม่น มีคนจมให้กันจักหน่อยนึง
อืม
คือพี่ฝนนี่เห็นบ่
มีพี่เด้อหลายอยู่เด้อล่ะ
ต้องโจกมันต้องโจกอะ
นวดใส่ไว้อยู่ดิ
กินนี่หนึ่งชามค่ะ
ค่ะเส้นหมี่ขาว ใช่ไหมโอเค
ไม่ใส่หมูตุ๋นนะคะ
ไม่เอาหมูตุ๋นเอาลูกชิ้นแทน โอเคค่ะ ใส่ผักไหมคะ ผัก
ไม่
ไม่เอาผักด้วย เอาแต่เส้นกับลูกชิ้น
กินผักไม่กินผักเนาะ เอาเขาก็ฉีกออกก่อน
ถังขยะอยู่
อืมในรูนั่นแหละลูกยัดเข้าไปเลย
เอา เกี๊ยวเส้นเล็กพิเศษครับ
พี่เจกินนี่
กินนี่ครับ
อ่ะได้แล้วจ้ะ วันนี้ก็นึกว่าจะขายไม่ได้นะทุกคน เปิดร้านทีไรก็นึกในใจทุกทีขายได้บ่น้อ ขายได้บ่น้อ <laughs> แต่ว่าก็ขายได้อยู่ตลอดนะคะ ถึงจะไม่ได้มากก็ได้น้อย แต่ได้น้อยก็ได้มากแล้วแต่วันนะคะ วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วทุกคนค่ะ เส้นเล็กแห้งไม่ถึงกับแห้งมีน้ำคลุกคลิกนิดนึงทุกคน กับสลัดบ้านๆที่เบลซื้อมาจากตลาดนี่ คุณแม่เขาเอามาขายทุกคนค่ะ กับพริกจีแบบนี้ โอ้ my god อดินกับวนาก็กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วคนละชามนะคะ เบลก็มากินตอนประมาณบ่ายสอง เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าไม่มีก็เลยรีบกิน ก็กะว่าจะปิดร้านสักประมาณมืดๆเลยทุกคนภารกิจของเราก็หลายอย่างนะคะ วันนี้เบลก็จะต้องตัดหญ้าด้วย แล้วก็มีทำความสะอาดทั้งหลังบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าเบลก็ยังไม่ได้ตาก เบลซักไปเบลก็จะตากผ้าก่อน entertain ลูกน้ำต้มน้ำให้ลูกอาบนะคะ ทำกับข้าว กับข้าวคงจะไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าข้าวหุงไว้แล้ว ก็มีปลาทูเหลืออยู่ประมาณครึ่งตัว ก็คงจะให้พี่อดินกับน้องอนา กินตอนเย็นนะคะ ส่วนเราก็กินกล้วยกินหยังกินตามก้นลูกไป ถ้าเราไม่นี่แค่นี้เบลก็อิ่มแล้ว ทุกคนขาเฮากับเมื่อยเนาะ แล้วเบลก็จะต้องล้างทำความสะอาด ร้านค้าของเราด้วย แล้วก็หลังบ้านล้างจานอะไรเงี้ย ล้างหม้อล้างอะไรให้มันเรียบร้อย พรุ่งนี้เบลจะพาลูกไปแข่งกีฬาสี เอายัง เอายัง
เดี๋ยวแต่หมูตุ๋นเนี่ยบ่ลูกชิ้น
เอาเส้นอะไรจ๊ะ
เอาเส้นเอาเส้นเหลือง
เส้นเหลือง
เอานิดเดียว
ยายบ่กินบ่
บ่
โอเค นั่งกินก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดชามเลย พี่เตยก็หิวข้าวเหมือนกันทุกคนขายขับรถมาถือถ้วยมาด้วยก๋วยเตี๋ยวหน่อยก๋วยเตี๋ยวหน่อย แต่พี่เตยเนี่ยกินเยอะไม่ได้ แล้วก็กินเผ็ดไม่ได้ ไม่กินเนื้อด้วยนะทุกคน นี่แหละเบลก็เลยเลือกขายก๋วยเตี๋ยวหมูจะได้กินกันทุกคนเนาะ ป้าเบลก็ไม่ชอบเนื้อสักเท่าไหร่ กินมันแห้งหลายเพิ่นก็บ่ค่อยอยาก แล้วเบลสังเกตได้ว่าคนแม่ๆอายุเท่าป้าเบลอะส่วนมากเอ่อก็จะอยู่ในรอบหมู่บ้านนะก็จะเดินมา เดินมาคนเดียวหรือเดินมาด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีเนื้อหรือหมูอะไรอย่างเงี้ยเบลก็จะบอกว่าหมูตุ๋นแม่โอเคเลย มันเคี้ยวยากตุ๋นเปื่อยๆใช่ไหมก็จะถามเบลแบบนี้ เบลก็เลยบอกว่าใช่ค่ะตุ๋นเปื่อยๆเลย ก็จะกินกินแบบ กินแบบหมดชามเลยนะทุกคนแล้วแบบหมูตุ๋นน่ะส่วนมากก็จะอ่าถูกใจทั้งอ่าคนอายุมากเนาะผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กก็ถูกใจเหมือนกันนะเบลอะปิดร้านทุกคนประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละประมาณห้าโมงเย็นเบลก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเก็บโต๊ะเก็บอะไรเรียบร้อยเบลก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าหน้าบ้านแล้วก็ตัดแล้วก็จะทำความสะอาดตรงนี้ด้วยมีเศษดงเศษดินก้อนหินก็จะกวาดเข้ามากับตรงนี้เพื่อที่จะเวลาพระเพิ่นเดินท่านเดินผ่านก็จะได้เดินสบายๆเนาะเฉพาะหน้าบ้านเบลนะเบลไม่ได้กวาดไปทั้งหมดนะคะแต่มันก็สะอาดสะอ้านเวลาเราเปิดร้านมาหน้าบ้านเราสดใสหน้าบ้านเรา ทำความสะอาดแล้วมันก็น่านั่งใช่ไหมเวลากินก๋วยเตี๋ยวมันก็จะทัศนียภาพก็จะสวยงามด้วย ปิดร้านแล้วก็จะไปทำความสะอาดต่อนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ